สวัสดีครับ พูดดัง ตอนนี้เราจะมาเดินเขาที่เขาสันหนอกวัว ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้ว
เอ๊
อีกสี่สิบนาทีถึงป้อมปี
ก้มปี
อ้าวป้อมปี
สิบนาทีดูอารยธรรมดิ
เนี่ย <laughs> อารยธรรม เออ
ขับรถเบาๆกันเด้อ
นี่ออกมาเย็นไปไหน ตอนแรกไม่คิดว่าจะออกมาเย็นขนาดนี้ ทุ่มหนึ่ง
ใช่เราก็จะขึ้นไปนอน เต็นท์ข้างบนเราถามพี่เจ้าหน้าที่มาแล้วว่าถึงช่วงเนี้ยยังกางเต็นท์ได้ไหมแล้วก็เช่าเต็นท์ได้ไหมก็คือพี่เขาบอกว่าได้ไม่รู้ว่าจะได้จริงเปล่าได้จริงดีเขาโทรมา confirm แล้ว
เออไปรอดู โอเคจัดไป
เขาบอกมีคน
ดันไม่สุด ถึงแล้วนะครับป้อมปิ นี่มาติดต่อ เช่าเต็นท์วันนี้ดีไม่ต้อง กางเต็นท์เองกางเต็นท์ไว้แล้ว นี่เราพูดต้องพูดเบาๆนิดนึงเพราะว่า วันนี้เรามาถึงดึก <laughs> ลงคลิปขายของก่อนนอน ตีหนึ่งครึ่งครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้เราได้เต็นท์นอนแล้ว ใครมาป้อมปีนะครับทุกคนเขามีเต็นท์
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบห้าวะ
กางไว้ให้แล้วด้วยเลือกดีๆนะบางเต็นท์มีน้ำเข้าอยู่ เอาพัดลมติดรถมาด้วยสักตัวตัวใหญ่ๆแล้วก็ปลั๊ก ตาบวมใช่ดีตอนเช้านะครับทุกคน ตาบวมจัด เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ มันไม่มีหมอนนะมันปวดคอมาก แต่เราจะไปอาบน้ำกันแหละ ซามุโตะ เข้ากัน บรรยากาศตอนนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากหาของกิน
ใช่อยากไปหาของกินแล้วไม่คุยแล้ว
ร้านอาหาร ลงทะเบียนจ้า
ขยะพับขยะ
จะแปดโมงละ
กางเต็นท์พักแรมเฉพาะ
เรารอไปแตะหมอกตรงนู้นว่ะ
แอ่งกระทะค่ะ
ใช่ไหมเธอ
ลงทุน
อะไรนะ
รอไปแตะหมอกตรงนู้น
ใช่ นู่นน่ะ
ในระหว่างการเดินนะคะ และสำหรับการรับประทานอาหารนะคะ ให้ท่านเตรียมอาหารสำหรับมื้อกลางวันนะคะ และเตรียมน้ำดื่มให้เพียงพอในระหว่างการเดินทางนะคะ เนื่องจากเส้นทางเรามีระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตรนะคะ
เออพี่เกดก็ทำตามเขาเนาะ
ได้ทำไหมอ่ะ
เดินค่ะค่อยๆเดินได้นะคะ
ก็เขาบอกขี้เสร็จแล้วก็รีดขี้อะ
คือไปกินปาดขนมปังต่อเลย
รีด รีดให้มันมีอากาศน้อยที่สุดนี่เราก็มาถ่ายรูป หน้าปั๊มตีเสร็จแล้ว รอขึ้นรถ
บายรอเรียกชื่อ
ทีมอะไรนะทีมคุณอ้ำ สิ่งสำคัญของการเดินป่าคือ ตอนรอคือ
ตอนรอคืออะไร
อย่ายืนนะ หาที่นั่ง แรกเราก็นึกว่ามาถึงแล้วเออแบบ จะได้ออกเช้านี่ เก้าโมง ผมเอาสองใบพี่
วันนี้แปดสี่
เงินนี้แปดสี่
อุ้ยแสงมันสบาย
มาถึงแล้วครับ
สมาชิกในทีม
วันนี้มี มากับผู้ว่ากับสส มีห้องน้ำก่อน ขึ้น อยู่ข้างกัน กล้องสั่นจัด ชันจัด อันนี้ก็ฉีดไล่ยุงอ่ะ
นี่จะยุงเยอะนะ
เออโอ้ยผมขอฉีดบ้าง
เป็นตัวคุณได้ด้วย เอาไหม
เอาเอา โอ้ย โชคดีด้วยนะครับ เอ เอส แต่ผมบรรทุกเอ้ยอะไรวะ ทูมูฟ ตัวแรกยังกันนรก ยังไง
กินรอบที่สองอะ
เงินสองเงินป่าไผ่
ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันซื้อไม้เฉยเลย
หรือกินแบบเดิม อุ้ย ทำอะไร
เจ้ายางพันเดเฮาได้ฟัน ก็ดีใจลา
ไม่มีลำโพงแต่ก็ยังมี
เพิ่นบ่แม่นผู้สาว ของเฮา
แต่ก็อย่าดังเกิน
ลูกอีใดเป็นตัวกูมันยางเด้อป่าเนาะ
อะไรอ่ะ
ก็ม่วนดีด้วยเนาะยางไปเรื่อยๆชีวิตบ่มีที่สิ้นสุด
อ่าตั้งกล้องสีขาวมาสิหนูไอ้นี่ให้หนูแขวนให้หนูจะถ่ายให้เธอพูดเดี๋ยวหนูกับพี่เกดจะขำ
มันเป็นแบบเหมือนเซียนหลังอ่ะ
เออ ไป เซียนโบ๊ท
เขาสีเพชรที่อย่างกินครับ
นี่นะครับเขามี
ขนมปัง
ก้อยขี่กระเดียน
โอ้ย น้ำคือ
กับเห็ดเพาะ นั่นสาม สามกิโล
เละ
อุ้ยขาสั้นเลยอะ
ทำไมเละกว่าเพื่อนเนี่ย
พี่เก๊ขาสั้นเลย
จริงเหรอ กล้ามเนื้อเต้นนะ
ตึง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 
หงายหลัง กูเอ็นตั้งสี่เดียว
ทางเนินแล้วก็
มีแต่ตรงนี้ไหมล่ะ ตรงนี้เขาพัก
ขึ้นไปอีกเนาะ
อืม
เออ อะไร หมูเหอะ เอา
กำลังของพี่เขาจะเปิดไลน์ใหม่หมู
ท่านห้าวิเกตตอนไหนจะเจอเนี่ยโอ้ยตาย ชันจัด แต่ละคนนี่เหมือนเดินก้ม ถึงสี่กิโลแล้ว
แรกๆเดินพร้อมกันหลังๆนี่เริ่มห่างกันนะ
วิภาพสวยมากพี่เกต
ระวังตรงนี้เด้อ
เหมือนเดินอยู่เนเธอร์แลนด์
สวยมาก
เนินนี้แล้ว
ถึงสักที เนินพี่เกตถอย
ถอย ถอยกับลงมาถอยหน่อย
มันชันมาก โอ้ สบาย
มันมันนอนไม่สบาย
ก็นอนโอ้โหนอนมันนอนเฉียงไหลลงไป เนินที่หกแยกผาแตก
ไม่ปรับเปลี่ยน
ไอ้ข้างบนนี้มันเป็นหมอกแล้วทุกคน แต่กล้องมือถือมันมองไม่เห็นว่ะมันเป็นหมอกหมดเลยอะแต่มันกล้องมือถือมันไม่เห็น แล้วหมอก เดินไม่ไหวแล้ว เฮ้ยฝนแล้ววะ บินน่ารักจัง ใช่ ฮะ ฝนตก ตอนนี้ก็ขึ้นมากางเต็นท์แล้วครับฝนตกถ่ายไม่ได้เลย สักอัน
อย่ามาเช่านะทุกคน
แนะนำให้ หาเต็นท์มาเอง
ตกแล้วน้ำมันซึมมันชื้นๆอะ
อืม บี
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเก็บของ พี่กิตก็อยู่ในเต็นท์ อย่ามาหาเช่าเต็นท์อุทยานเด้อฝนมันตก น้ำมันซึม มันไม่ได้เลยเมื่อคืน หนาวมากแล้วแบบว่าถุงนอนก็เปียกไปหมด มันเอามาห่มไม่ได้เลยยิ่งห่มยิ่งหนาว
ตอนนี้ประมาณแปดโมง เฮ้ยเจ็ดโมงกันเลยจะแปดโมง เจ็ดโมงสี่สิบ เราเก็บของเสร็จแล้ว ทีนี้ก็น่าจะออกเป็นกลุ่มแรกเลยมั้ง <laughs> เช้านี้
ของตรงนี้
เออ ของลานสอง เพราะว่าเมื่อคืนลานหนึ่งเต็ม นี่ขนาดมาลานสองยังแน่นเลย
บ๊ายบาย บุยบุย
โอ้โห
เฮ้ยเธออย่ามอง กำลังกลับแล้ว
ถั่วต้มขากลับขากลับ
ไปทางไหน
ข้างบนข้างอาหาร breakfast breakfast ปลากระบอกปลากระบอก ฝั่งนู้นกินโดน่าฝั่งนี้กินปลากระป๋อง